ปากหม้อญวนนะ
จ้า
นี่ครับปากหม้อญวนนะฮะ อันนี้เป็นอะไรนะฮะ
หมี่กะทิค่ะ
หมี่กะทินะครับ
ค่ะ
ไส้นี่ทำทำจากอะไรบ้างฮะ สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดทศกัณฐ์สายสองกรุงเทพมหานครนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านอาอาหารเวียดนามนะครับ เพื่อสุขภาพนะครับ มาแนะนำกันนะครับวันนี้นะครับ
รับอะไรดีคะลูกค้า
อันนี้คืออะไรครับผม
ปอเปี๊ยะสดค่ะ
ปอเปี๊ยะสดนะฮะ
ไส้หมูคั่วสมุนไพรดั้งเดิมค่ะ
ครับ เมนูที่ร้านนี้ราคาสี่สิบบาทหมดเลยใช่ไหมฮะ
อ่าปอเปี๊ยะสดไส้หมูคั่วนี่สี่สิบบาทนะคะแต่ถ้าไส้กุ้งหมูปูอัดไส้รวมห้าสิบบาทค่ะ
ครับ ครับได้รวมห้าสิบบาทนะครับ
จ้า รับอะไรดีคะลูกค้า
ที่หนูสั่งไว้เมื่อกี้
ได้แล้วค่ะลูกค้ารอแป๊บนึงค่ะ
จ้ะไม่เป็นไรจ้ะ ใจเย็นๆ
ถ่ายถ่ายลูกค้าด้วยก็ได้นะคะ
<laughs> ครับผม
<laughs>
ขายได้เรื่อยๆนะครับพี่ก็ขายได้เรื่อยๆนะ
ขายดีเลยค่ะขายดีมากค่ะ
ครับ ครับขายดีมากด้วยนะฮะ
ยวนแท้เลย
ยวนแท้เลยนะฮะ
ใช่ชอบน้ำจิ้มมันอะ
ครับ
น้ำจิ้มอร่อยมากเลย
โอ้
มันกินเข้ากันดี
มา มาซื้อไปทานบ่อยไหมฮะ
บ่อยก็ถ้ามาทีไรก็
ขาประจำเลยค่ะ
โอ้ขาประจำนะครับ
ไม่เคยพลาดค่ะ
ลูกค้าประจำเลยนะครับผม
ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีเนาะ
ครับ
เมื่อก่อนนี่โหต้องเข้าคิวยาวเลย
โอ้โห
จริง
ไม่ธรรมดานะฮะ
เพราะโควิดคนก็ไม่ค่อยออกมาเท่าไหร่
ครับ
ลูกค้ารับอะไรดีคะลูกค้า
ต้องต้องเข้าคิวเลยนะฮะ ผมก็เพิ่งเคยเจอกับอาหารแบบนี้นะฮะ
อันนี้อร่อยขนมหมี่กะทิอะ
หมี่กะทินะครับโอ้ร้านหมี่กะทิ
รสชาติอร่อยอะ
ครับ
ชอบน้ำมัน
อืม
หาซื้อไม่มีนะตามร้านอาหารเวียดนามก็ไม่มี
มัน
ต้องต้องต้องถามลูกค้าประจำนะลูกค้าประจำมาซื้อไปทานบ่อยนะครับ
ไม่มี
ลูกค้ารับอะไรคะปากหม้อนะคะ
ก็กินทุกเมนูนี่ก็อร่อย
ครับ
ขายให้หนูหน่อยเอาถุงใส่ปากหม้อ อันนี้ถั่วเราจะคั่ววันต่อวันนะคะถั่วลิสงคั่ววันต่อวันค่ะ
โอ้ส่งเข้ามาละวันเลยนะฮะ
ค่ะมันจะหอมแล้วก็กินแล้วมันปลอดภัยด้วย
ครับ ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ก็ไม่แพงเนาะสี่สิบบาท
ครับผม
ค่ะ
แต่ว่าถ้าไปกินร้านอาหารจานนี้ก็ไม่ต่ำกว่าร้อยยี่สิบเนาะ
อ่ะ
เนาะประมาณนั้นอะ
โอ้ครับผม
ค่ะค่ะค่าใช้จ่ายเขาเยอะค่ะ
<chuckles>
ค่าใช้จ่ายอ่ะค่าบริบาลค่ะลูกน้องค่าแอร์
ครับผม
ค่ะ
ธรรมดานะฮะ
เมื่อก่อนพี่ก็เคยเปิดร้านอาหารเวียดนาม
ครับ
แล้วพอพอตอนหลังมาหันทำหันมาทำโรงงานก็เลยหยุดหยุดเรื่องอาหาร
โอ้ครับผม
หยุดเรื่องอาหารตอนนี้โควิดก็กลับมาทำใหม่
ครับ
ค่ะ
ผักก็จะมีอะไรนะฮะ
ผักเหรอคะ
ใบ ครับ
จะมีโหระพา
ครับ
สะระแหน่แล้วก็ผักบุ้งซอยฝอยๆอย่างนี้ค่ะ
โอ้ผักบุ้งซอยด้วยนะครับ
ก็มารวมกัน
ครับ
ก็กลายเป็นผักรวมทานแล้วมันจะระบบขับถ่ายมันจะดีมาก
ครับ ครับผมอ๋อนี่ใส่ใส่งานะฮะ
กินกินแล้วเห็นผลทันที แครอทมันก็จะงาก็บำรุงกระดูกนะคะ
ครับ
แครอทก็บำรุงสายตา
ครับ แป้งนี่ใช้แป้งอะไรครับ
อ่ะแล้วมาสั่งมาจากเวียดนามค่ะ
โอ้แป้งสั่งมาจากเวียดนามด้วยนะฮะ
ค่ะเราสั่งเราสั่งมาจากเป็นแผ่นมันจะของแท้มันจะนุ่มอร่อย
ครับ โอ้ ไม่ใช่ไม่ใช่ ครับ
เบาบางค่ะ
ไม่ใช่แป้งเอ่อเมืองไทยด้วยนะครับเป็นแป้งเวียดนามนะฮะ
แต่อันนี้ถ้าเราใช้กาดกาดนั้นจะจะขมนะคะนี้เราใช้กาดนอกจะไม่ขม
อ๋อครับผม ขายวันไหนบ้างครับเนี่ย
อ๋อขายทุกวันยกเว้นวันพุธจะขายซอยละลายซับค่ะ
ครับอ๋อวันพุธไปขายซอยลายซับนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ขายทุกวันเลยใช่ไหมฮะแต่ว่าอยู่อยู่ตรงนี้คือขาย
ขายทุกวันเลยค่ะยกเว้นถ้าวันไหนหยุดก็คือหมายความว่าเราจะไปทำบุญเราก็จะหยุดค่ะ
ครับขายทุกวันเลย ครับ ครับ อยู่นี่ขายกี่โมงถึงกี่โมงนะฮะ
อ่าถึงสิบเอ็ดโมงตลาดก็บายแล้วค่ะ
ครับ ขายประมาณหกโมง
ใช่ค่ะ
หกโมงถึงสิบโมงเช้านะครับ
ใช่ค่ะสิบโมงเขาก็เก็บกันหมดแล้วที่เนี่ย
ครับ ครับ
เพราะว่าสิบเอ็ดโมงตลาดก็วายแล้วค่ะ
ครับตลาดก็บ่ายแล้วนะฮะ ร้านนี้ชื่อร้านอะไรนะฮะ
ชื่อเบ้ค่ะเบ้อาหารเวียดนาม
อ๋อเบอาหารเวียดนามนะฮะ
ค่ะ
อ๋อ
ก็เบ้เฉยๆค่ะเบ้อาหารเวียดนาม
ครับ ครับ
เข้าเข้า Google ก็ Google นะคะเบ้อาหารเวียดนามลองดูนะคะ
ครับผม ครับจะขึ้นมาเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
นี่ก็จะหั่นนะครับ อันนี้เขาเรียกอะไรนะครับพี่
ปากหม้อญวนค่ะ
ปากหม้อญวนนะ
จ้า
นี่ครับปากหม้อญวนนะฮะ อันนี้เป็นอะไรนะฮะ
หมี่กะทิค่ะ
หมี่กะทินะครับนี่ครับ
ค่ะ รับอะไรดีคะลูกค้า ปากหม้อปอเปี๊ยะสดไหมคะ ยังไม่นิ่มเลย <laughs> ยังไม่นิ่มห่อไม่ได้
ครับ อ๋อต้องให้เขานิ่มก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะยังไม่ได้นิ่มเลยค่ะ
ครับ
รับอะไรดีคะลูกค้า อร่อยทุกอย่างนะคะ วันนี้ผู้ช่วยยังไม่มาเลย ผู้ช่วย
อ๋อปกปกติขายสองคนเหรอครับ
ใช่
ครับ
เดี๋ยวน้องเขาก็มารับอะไรดีคะลูกค้า ลูกค้าเลือกเลยค่ะ หมี่กะทิญวนค่ะ
หมี่กะทิญวนนะครับ
จะเอาแบบไหนดีคะ เก้าสิบบาทค่ะ
สองอย่างนี้เก้าสิบบาทนะครับอ๋อต้องมาสั่งนะ
คือจะไม่ไม่ใส่แต่เส้นกับงาอะไรเยอะๆ
อ๋อ ก็คือตอนนี้เรามีกุ้งเลยนะฮะ หน้านี้นะครับ
เพราะว่าวิธีคิดของพี่จะแบบว่ายังไงล่ะ
ครับ
คือเราอยากให้ลูกค้าเนี่ย ที่เขาถือกล่องอาหารของเราอ่ะ
ครับ
ทำยังไงให้เขาคุ้มค่ากับการที่เขาจ่ายเงินให้เราแล้วเขาถืออาหารแล้วมันคุ้มค่าของเขา
ครับ
เราเราต้องการอย่างนี้ค่ะ
ครับผม
แต่แต่สรุปก็คือเราก็ขายดีมาก
ครับ
และจำนวนก็เยอะค่ะ
ครับผม
นี่ก็ออเดอร์บ่อยนะ ออเดอร์ไปถ้าถ้าตัวนี้น่ะ
ครับ
เขาจะออเดอร์ไปเลี้ยงเลี้ยงพระกับอ่า
ครับ
บ้านพักคนชรา
อ๋อครับผม
เขาสั่งทีเป็นร้อยกล่องอะค่ะ
โอ้โฮ
เพราะว่าเขา เขาเลี้ยงคนแก่ไงมันคนแก่ทานแล้วมันดีค่ะ
ครับ ครับ
ทานง่ายค่ะ
ทานง่ายนะครับ เน้นผักนะครับ
เฮ้ยผักเหรอคะ
ครับ
กาดนอกค่ะ
ครับ อยู่อยู่ที่ร้านนี่รับออกหน้างานด้วยเหรอครับ
อ๋อค่ะรับค่ะเคยออกหลายครั้งแล้วค่ะ
อ๋อครับผม ครับ
แต่ถ้าเบอร์พี่นะคะ
ครับ
ศูนย์หกหนึ่งสี่ห้าหนึ่งห้าตองสอง
ศูนย์ อ๋อครับผม
ฝากมาสองเลยนะคะ
ก็
ค่ะกันค่ะขอบคุณค่ะ
อ๋อ
ก็อย่างที่บอกนะคะเราอยากให้เขาถืออาหารเราไปให้คุ้มค่ากับเงินที่เขาจ่ายให้เรา
ครับ เขามาซื้อสองกล่องไปนี่เก้าสิบบาทนี่ก็ ต้องให้คุ้มค่าใช่ไหม
เกินคุ้มค่ะ
เกินคุ้มอีกนะฮะ
บอกตรงๆว่าเกินคุ้มเพราะว่า
ครับ
ทุกอย่างเราทำพิถีพิถันทุกขั้นตอนเราใช้วัตถุดิบเราก็ไม่ใช่เราก็ใช้อย่างดีอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับอืมผักอย่างดีนะฮะ
อย่าง ผักกาดไฮโลสี่สิบบาทอันนี้โลเป็นร้อย
ครับโอ้โฮ
อ่า แต่เราขายแค่สี่สิบบาท
ครับผม
คุ้มไหมคะ
ครับ
คุ้มมาก
คุ้มมากเลยนะ
อ่า แต่โชคดีที่ได้ออเดอร์บ่อยนอกสถานที่บ่อยมาก
ครับ อ๋อ อันนี้ไส้นี่ทำมาจากอะไรครับ
อ๋อหมูคั่วสมุนไพรค่ะมีค่ะมีขมิ้นขาว
โอ้
ค่ะ
ครับ
มีมีหมูคั่ว
ครับ
มีหนังหมูนิดหน่อยแต่แต่แต่หมูจะเยอะมีข้าวคั่วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
สมุนไพรล้วน
สมุนไพรล้วนๆนะ
ๆเดี๋ยวคุณน้องไปกินแล้วคุณน้องก็
ครับ
ช่วยคอมเมนต์ใน Google ด้วยนะคะเวนะคะ
ครับ ครับ
ได้ห้าดาวแล้ว
<chuckles> เว้อาหารเวียดนามเพื่อสุขภาพนะฮะ
ค่ะ
พิมพ์เข้าไปได้เลยนะครับใน
ค่ะ
Google นะครับค้นหาได้เลยนะฮะ
ค่ะ
มี
งานนี้เรากินวันหนึ่งก็มันก็ได้บำรุงกระดูกไหม
ครับ
อาหารของพี่หลายคนไม่เคยทานอย่างเช่นตัวนี้
ครับ
ไม่มีใครรู้จัก
ครับ
บอกไม่เคยทานไม่เคยทานพอกินแล้วแบบ อร่อยแล้วคือแต่เรื่องเล่าอันนี้จะมีเรื่องเล่ามากกว่า
ครับ
คนซื้อครั้งแรกซื้อห้ากล่อง
ครับ
บอกว่าอุ้ยพี่หนูไม่รู้ว่ามันอร่อยขนาดนี้
ครับ
หนูก็เลยไปฝากเพื่อน ไปฝากเพื่อนแล้ว แล้วหนูหนูนึกเสียดายเพราะว่ากว่าจะเจอพี่อีกอาทิตย์หนึ่งเพราะเมื่อก่อนขาย้อาทิตย์ละวัน
โอ ครับครับ
อีกคนนึงก็ข้าราชการค่ะมาซื้อไปแล้วบอกว่า น้องสาวพี่ถามอร่อยไหมพี่เลยบอกไม่อร่อย
ครับ
อ้าวทำไมพี่พูดอย่างนั้นเลยนะ ไม่เดี๋ยวเขาจะมาแย่งพี่กินเพราะมันอร่อยไหม
<chuckles>
อ่าลูกค้าเขา เยอะเรื่องเล่าเยอะอันนั้นน่ะหมี่กะทิค่ะ
ครับ อืม
รับได้ดีค่ะลูกค้า
ก็มองผิวผิวเผินนะว่าน้ำยาขนมจีนนะฮะ
อ่าอ่าน้ำน้ำยาไม่ใช่ขนมจีนนะคะมันเป็นเขาเรียกว่าหมี่กะทิ
ครับผม หมี่กะทินะฮะ
เราทำจากกะทิสด
ครับ
ค่ะแล้วก็มีหมูสับผัดกับเครื่องแกงแล้วก็มีไข่
ครับ
ค่ะ
อ๋อ
อย่างอย่างเช่นอาหารตัวเนี้ยในในหนึ่ง ชุดเนี้ยมันจ ไข่มันจะมันประมาณครึ่งฟองนะคะ
ครับ
แล้วก็หัวปีเนี่ยก็บำรุงเลือด
ครับ
ค่ะผักสดก็เป็นเอนไซม์อยู่แล้วเนาะ
อ๋อ ครับ
แครอทก็บำรุงสายตาไข่ก็โปรตีนซึ่งมันไขมันกะทิก็มาจากไขมันดี
ครับ ครับ
มันจะธรรมชาติหมดเลย
ครับ กล่องนี้ก็สี่สิบแล้วครับ
ไม่ค่ะอันนี้ไส้รวมห้าสิบมีกุ้งด้วยค่ะ
อ๋อไส้รวมห้าสิบอ๋อไส้รวมห้าสิบนะครับ มีกุ้งเลยนะฮะ
จ้า จ้ามีกุ้งด้วยห้าสิบบาท
ครับ
เอาอันนี้กล่องนึงค่ะ จ้า
ลูกลูกค้าใหม่แล้วนะฮะ
เท่าไหร่คะ สี่สิบบาทค่ะ
ขายดีครับตรงนี้
ขอบคุณมากนะคะ ห้าสิบบาทค่ะลูกค้า เอากี่ชุดค่ะลูกค้า อ่าทานเหมือนวิธีทานเหมือนทานขนมจีนนะคะเอาน้ำผักเส้นคลุกคนกันเลยนะคะถ้าชอบอะไรก็ปรุงตาม ชอบรสชาติก็ปรุงเพิ่มนะคะ อันนี้สี่สิบบาทค่ะ เป็นเก้าสิบบาทค่ะลูกค้า
ไส้นะครับ
ค่ะ
ไส้นี่ทำทำจากอะไรบ้างฮะ
อ๋อหมูสับนะคะแล้วก็เห็ดหูหนูต้นหอมค่ะ
ครับโอ้
เห็ดหูหนูมันดีต่อสุขภาพสุขภาพนะคะ
ครับ
ค่ะพี่ขอประชาสัมพันธ์นะคะรับปักโลโก้ทุกชนิดนะคะ
ครับ รับปักโลโก้ด้วย
ใช่
โอ้ครับผม
โลโก้ก็ที่บ้านเป็นโรงงานค่ะ
ครับ
รับปักโลโก้ทุกชนิดรับรับทำเสื้อแบบยูนิฟอร์มอะไรก็ทำค่ะ
ครับ ครับผม
สั่งได้
ชื่ออะไรนะฮะ
ค่ะอาก็ใช้ค่ะก็ใช้ปักคอมพิวเตอร์
ครับ
ค่ะ
โอ้ ก็เบอร์ก็เบอร์ที่ชี้ให้ให้มาใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ
ครับ
หรือไม่เบอร์เบอร์น้องสาวก็ได้นะคะ
ครับ
จะเป็นเบอร์ศูนย์แปดสี่
ครับ
เก้าเจ็ดห้าหกตองสอง
ครับ ครับตองสองนะครับ
ค่ะตองสองเหมือนกัน
ครับ
เจลเจลล้างมือก็ขายนะคะ
เจอมือขายอีกโอ้โห
ค่ะของเราขายถูกกว่าเพราะเรารับจากโรงงานใหญ่โดยตรง
ครับขายถูกเลยนะ
ค่ะ ที่นี่ขายคือชั่วโมงเร่งด่วนนะคะ
ครับ
อ่าต้องแบบ เยอะๆอ่าเช้าเช้า เดี๋ยวสิบโมงก็คนจะเริ่มน้อยแล้ว
ใช่ครับ
เมื่อก่อนขายแหนมเนืองด้วยนะ
ครับอ๋อ
แต่แต่ทำไม่ไหว <laughs> หลายอย่าง
ทำไม่ไหวนะหลายอย่างเกินครับ
แต่วันจันทร์นี้จะทำแหนมเนืองไปทำบุญ
ครับ ปกติทางร้านมีแหนมเนืองด้วยนะ
ใช่
อืม
ตอนนี้หยุดแล้ว
ครับ
ชวนเออก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะ
ครับ
มาลองดูสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นนะคะมาลองทานของเราดูว่าสมอย่างที่
ครับ
คนเขาพูดกันไหม
ครับ
เข้า Google ดูก็ได้นะคะเว
ครับ ชื่อชื่อร้านอะไรนะฮะ
ดูคอม คะ
ชื่อร้านอะไรนะครับ
เวค่ะอาหารเวียดนาม
เวอาหารเวียดนาม
จ้า
ครับผมครับ
ค่ะอาหารชาววังค่ะ
อาหารชาววังนะครับครับผม
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ